สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน อ้นกับพาออโต้ไปหาหมอเด้อพี่น้องเด้อหากะมาพี่น้อง แล้วก็ไปซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าแน่ข้าวเหนียวแน่ นี่ มาไว้หุง ข้าวงามงามพี่น้องเอ้ย นี่ งามมาเลย นี่ข้าวเจ้า ซื้อข้าวเจ้า สองโลมาไว้หุงอันนี้ข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ก็ซื้อข้าวเปียกข้าวมาให้น้องออโต้แล้วก็ ข้าวเปียกเส้นซื้อกบพี่น้องเอ้ยนี่ คิดอยากกินป่นกบก็เลยไปซื้อกบมาป่น มะขามห้าพันกีบพี่น้อง กบนี่ก็สี่สิบพัน ไปกินอันนะข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยกินข้าวเปียกแล้วก็สิเอายาให้กิน
สบายดีป่าลุง
มาแม่ป้อนมึงมา สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน เมื่อวานนี้ ก็หากอยู่อ้นคิดว่าหากแบบเราเคยหากนะกินนั่นข้าวกินนมแล้วเราเคยหากพี่น้องออโต้นี่เราอ้วก ตักกินลูกมาแม่ป้อนมึงมาแม่ป้อนมา อิหยังลูก อิหยังเลย
ไม่พูด
อิหยังอยากได้อิหยังเลย ได้ยัง ฮะ อิหยังลูก
น้ำสิ
น้ำบ่
หนาวบอกแล้วมันอยากได้น้ำ
อยากน้ำอยาก
อยากให้มันกินอยู่อ่ะยังดีให้มันกินน้ำ
กินอิหยังลงไปกะหากกินอิหยังลงไปกะหาก
ขาดน้ำสิ ที่แม่เจ้ามาก็บ่กิน
เป็นคนล่าเริงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ ถ่ายน้ำบัดนี่ค่ะ เมื่อคืนนี้อ้นก็ ไปเล่นเมื่อคืนนี่ก็คือบ่เห็นเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ยปกติอยู่ แล้วก็มาผัดเอาหากอีกเอาอ้นก็เลยว่าผิดปกติ นี่หยังวะอยากได้อีหยัง อยากได้อีหยังลูก
หมกเป็ด
นี่แต่แนวอยากได้มันจะไม่หยัง นี่ก็ได้อีหยังสิ ก็เลย บ่ได้เฮ็ดกินก็เลยอั่นพาเพิ่นไปหาหมอแล้วก็ซื้อข้าวเปียกมากิน สบายดีหมดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ
กินหรือไม่เจ้าก่อน
กินบ่กิน เอ้ยน้องนี่ อืม มาให้ก็ให้กินยากินเรากินลงไปมันเราหากออกอะนะนี่ถ้าเบิ่งเรากินนี่เราเราก็อ้วกออกนี่
กินนั่งกับอิ่มนะ
แล้วก็ถ่าย แล้วก็ถ่ายแบบถ่ายเจ็บท้องอะนะพี่น้อง ตื่นมาเพิ่นว่ามีอาการไข้ก็เลยพาไปหาหมออีกบัดนี้ หมอจัดยาให้บัดนี้ หมอเว้าคันกินยาตัวนี้บ่คันบ่เซาบ่นั่นแหละให้ไปหาเพิ่นอีก สิซักยาให้บัดนี้ แต่เข้าไปพังเบิ่งในอัน YouTube นะ ซีนบ่กินเด้อลูกเด้อกินข้าวเอาซะก่อนหมอบอกว่า บ่ให้กินแนวแข็งอันแข็งแนวย่อยยากให้กินข้าวต้มซะก่อน
ต้มคือคือข้าวเจ้ามาต้มอย่างมันทำ
มีข้าวเจ้ามีเลยเดี๋ยวแม่สิต้มข้าวปลาไว้
ต้มต้มไม่ได้ต้มใส่ หมูมือทอดหมูใส่แน่ยัง อันนี้ข้าวเจ้ามาหา
ใส่ไข่เอาลูก กินมา
แล้วไข่กับกระโดดเนี่ยมันเปื่อยนะมัน ก็บอกกินนะ
โอ้ แม่ก็กินนี่เด้ ว่าบ่ได้บ่ได้เอามาเก็บดิบให้แม่นอันนี้ ต้องบ่ได้เอาให้ กินมาลูก ข้าวเปียกหมูกรอบ สังเกตนะอยากกินแต่น้ำพี่น้องเอ้ย คนสังเกตนะ แม่มึงแม่เอาน้ำมา สังเกตมึงอยากกินแต่น้ำ บ่กินหยังกินน้ำละลากกับ หักแต่ว่าบ่แม่นหักเด้อนี่พี่น้องกินลงไปสักพัก กินลงไปได้สักพักแล้วเราจึงอ้วกออก
อืม
กินลูกชิ้นมาลูกแม่เอาลูกชิ้นให้ คือสิกินได้อยู่ กินลูกลูกชิ้น อืม กินมาลูก อืมบ่วง บ่วงตักเอา อืมตักเอา <laughs> รู้สึกว่ากับบ่ดื้อปานใด กินลูกอ้ำๆมัน อืมแซ่บดีนี่แซ่บ นั่นเลย เอาออกมาลูกมา เอา เอาลงเลย อ่าอ่ะโอ้ย นี่บ่กินยังลงไปแล้วก็ห้า เออหักลง ลูกปลาแพร่นะไปบ้านเลย
น้องแม่
ลูกปลาแพร่แพร่เสร็จโต๊ะเสร็จยัง มันบ่อยากกินแต่น้ำ ไปหาหมอบ่ได้ดอกกินข้าวนี่ไปหาหมอ
น้องกู
เอาลูก
กูได้แล้วแม่มาแย่งให้พ่อมันมาแล้ว
อืม
อันนี้อ่ะ
โอ้ยลูกเอ้ย
ขาดสารอาหารนะว่ะ มันบอกว่าขาดสารอาหารมันนี่ กินกินยังแข็งๆอยู่จ้ะ
โอ้ยบักหลาเป็นหยังเลยนี่ แม่จะพาไปหาหมอลูกเด้อ โอ้ยมา โอ้ยหนัก เอาออกลูกเอาออก
ใส่เขาว่าขาดสารอาหารเนี่ย
กินยังลงไปละหาเลย เออ
ขาดสารอาหารนะว่ะ
เอา เอาออกลูก ลูกลูก โดย โดยโดยแม่เมียนลูกเด้อแม่เมียนลูกเด้อ พาไปหาหมอนะลูกเนาะ แม่พาไปหาหมอลูกเด้อ สุดจะอยากสุดจะอยากกันนะ มึงลูกมาแม่มึงแม่เห็นไหมเดี๋ยวพ่อลูกเดี๋ยวแม่เอาให้ลูก ลูกหลาเปลี่ยนเครื่องลูกเด้อเดี๋ยวแม่เอาให้กินลูกเด้อ ลูกหลาหักลูกเด้อ
มีน้ำมาบ่พอ
เสื้อนุ่งให้น้องก่อนเบิ่งเด้อบอลเบิ่งอยู่ เบิ่งลูกนุ่งเสื้อก่อน ไปบังหลาไปนั่งกินลูก มานั่งกินลูกมามานั่งอึ๊บ นั่งลง นั่งลง ลงมาแมวแห่งมา นี่ลูกบ่วงกัน
ก็มากินนะกับเปียกเขา บ่มากกว่า มันชอบซื้อซื้อกระเปียกเขาไว้มันกินนะ ง่ายมันขาดสารอาหาร
โอ้ เวลากินในถ้วยบ่ลูกเอ้า นี่นี่นี่ลูกตักกิน เออเวลากินในถ้วยน้ำแม่เอากินกินซะ ตักตักกิน ใช่เอา กินลูก กินหลากิน ยังเอากินตักได้ปะล่ะ
เนี่ยเนี่ยตัวกินบ่น้ำมาเอานะมีน้ำ
ฮะนี่เทเอาโลดค่ะในถุง
อืม
เอา นี่น้ำกระเปียกนี่
น้ำก็เปียกตองเอาหรอก อืมตอง
เอาลูกเอา ชุดแต่อยากไหม แต่หากกินลงไปเลยหากออก อืม บ่อิ่มบ่ลูก ฮะ บ่อิ่มมันมีแต่แม่ชูหุงข้าวนั่นแหละ แล้วแม่ชูหุงข้าวหุงข้าวแป๊บเดียวหุงค่ะ แล้วแม่เบิ่งน้องป้อนน้องก่อนนะ เจ้าก็กินนั่น อยู่ท้องซะก่อนกินให้มันแบบบ่หิวซะก่อน ลดได้หรอว่า เดี๋ยวแม่อันเบิ่งน้องป้อนให้น้องกินข้าวก่อนนี่ อืมแซ่บลี กินลูกกิน อืมกินลูก
มัดตัว เอามาน้ำมัดหรอ
เทใส่จานหน่อยดิ
อืม น้ำ
โอ้
แม่
อืมอืม
อืม
อืม
กินแต่ไม่กับอิ่มเนาะเป็นยังไงเนาะแม่เนาะ กินหนาหักกินหนาหักนะ
อืม แซ่บดี เนี่ยจะบ่เห็นหากไหมลูกบ่เห็นนั่นไหมลูก อืมแม่ป้อน อืม กินแล้วเราจะไปหาหมอใหม่บ่ได้เลย
เรื่องของมาก
กินยาก็คือเก่ากินยาก็หากออก นอกจากซักไปซักยาเอา
จักยากันก็แล้ว ยาดีก็ได้จักยากันก็ได้ กันไว้บ่ให้มันหักนะ นี่
ทิมทิมลูกมือ ทิมทิม เออมากินอ้ำอ้ำลงมาอ้ำอ้ำ อืม กินต่อ กินอันโลกมันแพง ข้าวเปียกเข่าบ่กินเลยข้าวเปียกเข่า อืม นัว เออกินลูก เออบักหลากิน อืม บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด อืมเออตังตัง กินเนาะ เช็ดเอาในข้าวลูก หาอาบน้ำอาบในเด้อ
ป้าก็ตัวไป หมอ
เจ้าหาอาบน้ำอาบน้ำอาบในก่อนลูกอนามัยก่อน อนามัยตัวเองก่อน อาบรถ เดี๋ยววันแม่สิโทรหาเราป้าอ้น เพราะว่ากินยาหมอให้ยังบ่ทันได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยว่า เราหากก็ แต่ว่ามื้อแต่มื้อวานนี่แนวนี้หั้นนะแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็เป็นแบบนี้ ก็เลยกินข้าวนี่แหละสิให้เรากินยา ทางเบิ่งแล้วยังมีอาการแบบคลื่นไส้อยากฮากอยากหยังอยู่แหละ จึงกลับไปหาหมอใหม่หมอบอกอะแต่ว่าเรามีอัน มีไข้นำพี่น้องออโต้นี่ มีไข้นำก็สิ มียาลดไข้นำแน่ ยาลดไข้ยาจักยาอิหยังอ้นก็บ่ฮู้ชื่อพี่น้องเอ้ย เอาไว้คลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อคลิปหน้า